ครับ สวัสดีครับ มาพบกับป๋านายนะครับ วันนี้มีตัว 3 ดอก 3 จุดเพิ่งอัพครับผม 1%กำลังจะ 3 ดอก 4 จุดนะครับผม ปืนวันเป็นปีหน้ากาก IC 160 กว่าวัน ปืนวันไม่ต่ำกว่าปีครับ มาดูรายละเอียดตัวละครครับ เทพๆสมบูรณ์แบบเลยครับผมมาดูรายละเอียดตัวละครก่อน คิว100,000นะครับ คิวเอส 61% headshot 52% ครับ สวยๆ point 207,000ฉายาขาดแค่นี้นะครับผมไม่สำคัญนะครับผม ตีไปครบหมดเลยนะครับผม มาดูปืนวันครับ บอกเลยว่าปืนวันเป็นปีครับตอนนี้อาร์คถาวรอาร์คอีสปอร์ต69 วันครับ6 2 เดือนอีก 9 วัน 3 1 1 30 11 60 1 7 1 7 1 7 5 11 7 6 9 1 15 2 1 23 3 1 39 120 วันครับอาร์คมัมมี่37 33 21 7 60อาร์คดักสติลแค่อาร์คก็เป็นปีแล้วครับผม 3 1 คิดพี90ถาวรปืนหลักครบหมดนะครับผม 33 กับราคา 3,000 ครับตัวนี้โคตรคุ้มเลยครับ 7 คิดทอง 63 วัน 22 30 คิด IC ตั้งแต่ NC2 36 วัน P90G 1 22 36 36 คิดซากุระครับ คิดเซอร์เพน74 เอ้ย47 วัน คิดบาซูก้า 30 คิด WOE 60 ตัวนี้ 2 ปีมีแน่ๆครับผม คิดแดงเก็บเสียงนะครับผม 41 วัน 9 7 8 1 39 1 2 93 คิดมังกี้ครับ 42 คิดPBWC 2016 ครับ 9 3 7 4 21 60 คิดดักสติล 1 1 1 ปืนวัน 2 ปีมีแน่ๆครับผม 2 1 16 3 2 2 4 7 1 1 19 1 19 วัน 7 วัน 7 16 3 กองควงนะครับผม 1 1 2 1 2 2 เอ้ย 1 10 3 ของเยอะมากครับตัวนี้ 132 ไอเทมพร้อมรบครับพกโมก๊อกพกบอมครับ 1 8 1 2 1 1 3 6 2 3 3 1 นี่เลยครับรอเลยครับตัวนี้กับราคา 3,000 โคตรคุ้มเลยครับ ซื้อไปไม่ต้องเติมอะไรเลย332 44 อย่างละ 44 วันนะครับผม 1 30 3ครับ 6 3 มาดูหน้ากากครับ 16 วัน 35 วัน หน้ากากราชา 67 วัน 3 วัน 9 วัน 22 วัน 1 วัน 3 วัน 3 3 1 2 14 3 1 3 1 1 3 3นี่ครับหน้ากาก IC 162 วันครับหน้ากากแข่งยิงตัวถึกๆยิงแรงๆครับหน้ากากที่ตัวแข่งเขาใช้กันนะครับผม30 3 3 3 3 3 3 3 61ครับหน้ากากบวก4 Midnight Blue เพิ่ม damage กับ reaction ครับผม2 1 1 1 34หน้ากากคอป้าหน้ากาก Obsidian 24 วันหน้ากาก Emperor บวก4 75 วันครับผม1 14 31หน้ากากยักษ์ PBTC 2016ครับ60 วัน Mythic Blue 3 วัน 91 1 วัน 2 ชิ้น 15 ชั่วโมง 3 วัน 3 วัน 1 ชิ้น 1 วัน 2 ชิ้น 3 วัน 1 ชิ้น 1 วัน 1 ชิ้น 7 วัน 1 ชิ้น 1 วัน 6 ชิ้น 3 วัน 7 ชิ้น 1 วัน 7 ชิ้น 7 วัน 1 ชิ้น 1 วัน 4 ชิ้น 7 วัน 1 ชิ้น 1 วัน 4 ชิ้น 3 วัน 4 ชิ้น 1 วัน 2 ชิ้น ขายราคา 3,100 โอนหรือ wallet นะครับผม ทรูจะเป็น 4,000 ทรูนะครับกับปืนวัน2 ปีกว่าๆนะครับผม ปืนวัน2 ปีกว่าหน้ากาก IC 162 วัน 132 ไอเทมพร้อมรบ 3,100 โคตรคุ้มครับยศสวยๆ 3 ดอก 3 จุดหล่อๆครับผมตัวน้องพี่เองตัวแข่งเลยครับตัวนี้